สมมุตินะครับบุตรถูกทำละเมิดถึงแก่ความตายก่อนบิดาจดทะเบียนสมรสนะครับพูดง่ายก็คือบิดานั้นยังเป็นบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ หลังจากบุตรถึงแก่ความตายครับปรากฏว่าบิดาได้จดทะเบียนสมรสกับมารดา กรณีนี้บิดาคนดังกล่าวจะมีสิทธิในการเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้ทำละเมิดหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับผม ในกรณีที่ถูกทำละเมิดจนถึงแก่ความตายนะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องจะสามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนได้กี่ประการบ้างก็จะต้องไปพิจารณาในมาตรา 443 และมาตรา 445 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไม่ใช่ว่าจะเรียกได้ทั้งทุกอย่างใน 2 มาตรานี้นะครับแต่จะต้องไปดูหลักเกณฑ์ของค่าสินไหมทดแทนแต่ละตัวอีกทีหนึ่งซึ่งจาก 2 มาตรานี้นั้นก็จะมีค่าสินไหมทดแทนที่สามารถเรียกได้ 6 ประการด้วยกันครับประการที่1นะครับคือค่าปลงศพประการที่2นะครับคือค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นประการที่3คือค่ารักษาพยาบาล4คือค่าขาดประโยชน์ในทางทำมาหาได้ 5 คือค่าขาดไร้อุปการะและ 6 คือค่าขาดแรงงานที่จะต้องใช้แก่บุคคลภายนอกสำหรับ episode นี้ครับเราจะมาโฟกัสในส่วนของค่าขาดไร้อุปการะกันว่ามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าจะสามารถเรียกได้หรือไม่อย่างไรกันบ้างค่าขาดไร้อุปการะนะครับก็จะบัญญัติอยู่ในมาตรา 443 วรรค 3 ซึ่งผู้ที่จะมีสิทธิในการเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้เนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่กฎหมายกำหนดครับว่าเขามีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันเราจะรู้ได้ไงครับว่ากฎหมายนั้นคืออะไรกฎหมายนั้นก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ 5 ในส่วนของกฎหมายครอบครัวนั่นเองง่ายๆนะครับเช่นสามีและภรรยามีหน้าที่ต้องอุปการะดูแลซึ่งกันและกันแปลว่าถ้าสามีหรือภรรยาถูกทำละเมิดจนถึงแก่ความตายครับอีกฝ่ายก็ย่อมมีสิทธิในการเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้เห็นไหมครับว่าจะเรียกได้หรือไม่ให้ดูว่าเขามีหน้าที่ตามกฎหมายหรือไม่ประการถัดมาครับสามีภรรยาไปแล้วต่อมาบิดาและมารดานะครับย่อมมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรแต่ไม่ใช่มีหน้าที่ตลอดเวลานะครับบิดาและมารดามีหน้าที่อุปการะดูแลบุตรผู้เยาว์เท่านั้นหรือถ้าบุตรนั้นไม่ได้เป็นผู้เยาว์ก็คือบรรลุนิติภาวะแล้วจะต้องทุพพลภาพไม่สามารถหาเลี้ยงชีพตนเองได้ นะครับดังนี้เนี่ย ในกรณีที่บิดามารดาถูกทำละเมิดถึงแก่ความตายบุตรนั้นจะเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้หรือไม่ก็จะต้องพิจารณาว่าบุตรนั้นเป็นผู้เยาว์หรือไม่ ถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วก็ไม่สามารถเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้นะครับหรือถ้าจะเรียกได้ต้องเป็นบุตรที่บรรลุนิติภาวะแล้วแต่ทุพพลภาพหาเลี้ยงชีพตนเองมิได้นั่นเองในทางกลับกันครับบุตรมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา กรณีนี้นะครับไม่ต้องพิจารณาเลยว่าบิดามารดาหรือบุตรจะอายุเท่าไหร่นะครับในกรณีที่บุตรถึงแก่ความตาย บิดาและมารดาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับย่อมมีสิทธิ์ในการเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้ทำละเมิดได้ไม่ว่าบิดามารดาหรือบุตรณขณะนั้นจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม มาถึงอีกคนหนึ่งก็คือผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมเมื่อมีการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเขาก็เปรียบเสมือนเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายคนหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบุตรบุญธรรมและผู้รับบุตรบุญธรรมนั้นก็ย่อมมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันเหมือนกรณีบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายกับบุตรนะเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิในการเรียกค่าขาดไร้อุปการะเช่นเดียวกัน ทีนี้มาสู่ประเด็นคำถามของเราครับเป็นประเด็นที่มาจากคำพิพากษาฎีกาตัวนี้ ถ้าสมมติว่าบุตรถูกทำละเมิดจนถึงแก่ความตายและปรากฏว่าขณะนั้นบิดายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสครับคือเป็นบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่หลังจากเด็กถูกทำละเมิดเนี่ยบิดาได้ไปจดทะเบียนสมรสกับมารดาก็เลยเป็นประเด็นคำถามว่าบิดาคนนั้นเนี่ยมีสิทธิในการเรียกค่าขาดไร้อุปการะหรือไม่ตามหลักกฎหมายครอบครัวในมาตรา 1547 มีการวางหลักว่าบิดานั้นจะกลายเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายก็ต่อเมื่อมีการกระทำ3ประการก็คือ 1. จดทะเบียนสมรส 2. จดทะเบียนรับรองบุตร และ 3 ศาลพิพากษาให้เป็นบุตรนะครับโดยความเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายนั้นมาตรา 1557 ก็วางหลักว่าให้มีผลนับแต่วันที่เด็กเกิดเลยด้วยผลของมาตรา 1557 นี้แหละครับแปลว่าแม้ขณะทำละเมิดบิดานั้นจะเป็นบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่หลังจากนั้นมีการจดทะเบียนสมรสเมื่อจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับด้วยผลของมาตรา 1557 จึงทำให้บิดาคนนั้นกลายเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่เวลาที่เด็กเกิดเลยนะครับแปลว่าก็กลายเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายตลอดมาเมื่อชอบด้วยกฎหมายแล้วเป็นไงครับจึงมีสิทธิ์ในการเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้ทำละเมิดได้เพราะตนก็มีฐานะเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนั่นเอง
สำหรับบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดไร้อุปการะนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 คนด้วยกันค่ะ คนแรกก็คือบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย บิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็คือบิดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมารดา บิดาที่ไม่ได้จดทะเบียนรับรองว่าเป็นบุตร บิดาที่ศาลไม่ได้มีคำพิพากษาว่าเป็นบุตร และสุดท้ายคือบิดาที่รับรองโดยพฤติการ เนื่องจากว่าการรับรองโดยพฤติการเนี่ยไม่ได้ทำให้กลายเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย แม้ว่าจะมีการส่งเสียเลี้ยงดู ให้การศึกษาให้ใช้นามสกุล แต่ไอสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลในเรื่องของการรับมรดกเท่านั้น แต่ไม่ได้ทำให้กลายเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นเมื่อไม่ใช่พ่อที่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อบุตรตายไปแล้วเนี่ยบิดาจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้นั่นเองค่ะ ส่วนคนที่2นะคะก็คือบุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือแม้กระทั่งจะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ได้ความว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว และไม่มีข้อเท็จจริงว่าทุพพลภาพและไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้ ส่วนบุคคลสุดท้ายนะคะก็คือชายหญิงที่อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายหนึ่งก็ย่อมที่จะไม่สามารถเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้นั่นเองค่ะขออนุญาตให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะว่ากรณีที่จะมีสิทธิ์เรียกค่าขาดไร้อุปการะได้เนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่มีกฎหมายบัญญัติให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยมีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันไม่ได้ดูตามความเป็นจริงนะคะความหมายก็คือว่าถ้าสมมุติว่าตัวของบุตรเนี่ยไม่ได้อุปการะเลี้ยงดูอะไรบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายเลยแล้วต่อมาได้ความว่าบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายถึงแก่ความตายไปบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็ยังคงมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้เช่นบุตรอายุ1ขวบแน่นอนว่าเด็กอายุ1ขวบเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลอะไรบิดามารดาได้อยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นถ้าหากว่าบุตรอายุ1ขวบถึงแก่ความตายไปบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้หรือถ้าเป็นกรณีที่บิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ได้ดูแลอะไรบุตรเหมือนกันเลยค่ะและปรากฏว่าบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายถึงแก่ความตายไปบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็ยังคงมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้นั่นเองค่ะพอค่าขาดไร้อุปการะเราดูตามกฎหมายไม่ได้ดูตามความเป็นจริงค่ะ
Episode นี้นะครับเราก็เน้นจุกๆกันเลยในส่วนของกฎหมายละเมิดนะครับเชื่อมประเด็นไปยังคำพิพากษาศาลฎีกา รวมทั้งหลักกฎหมายง่ายๆที่น่าออกสอบในทุกๆสนามนะครับก็อย่าลืมติดตามรายการโอห์ม ลอว์ คอกฎหมาย The New Gen นะครับทุกๆวันจันทร์เวลา 5 โมงเย็นนะครับเจอกันได้ในหน้าเพจของสถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์ หรือว่าจะเป็นในช่องทางของ YouTube ก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ